สวนทุเรียนแปลงเล็กมาแล้วครับ เนื้อที่ 1 ไร่ 2 งาน 66 ตารางวานะครับ ขายยกแปลง 1,990,000 บาท ต่อรองได้นะครับ ทุเรียนปีหน้าให้ผลเต็มแปลงแน่นอนครับ แปลงเล็กๆกระทัดรัดสำหรับ คนที่อยากมีบ้านสวนนะครับ อยากมี บ้านพักต่างอากาศ บ้านวัยเกษียณนะครับ พิกัดทุ่งควายกิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เอกสารโฉนดครุฑแดง รูปแปลงสวยนะครับ หน้าติดถนน มีทุเรียนรวม 30 ต้นนะครับ นี่ครับ ทุเรียน อายุ 1-4 ปีนะครับ1 ปีคือปลูกซ่อมต้นที่ตายไปนะครับ ส่วน 4 ปี ส่วนเป็นส่วนใหญ่นะครับ ปีหน้าเริ่มไว้ลูกได้ประมาณ 10 ต้นครับ นี่ครับ มีมังคุดไทยสวนอีก 4 ต้น ด้านท้ายติดลำรางสาธารณะ ติดถนนสาธารณะ หน้ากว้างถึง 35 เมตรนะครับ ความลึก 70 เมตร รูปแปลงไม่มีเบี้ยวไม่มีบิดเลยครับ สี่เหลี่ยมสวยงาม ติดถนนคอนกรีตนะครับ ยาว 60 เมตร ห่างจากถนนคอนกรีต 60 เมตร ขออภัยนะครับ ห่างจากสุขุมวิท 2.5 กิโลเมตร ห่างจากระยอง 59 กิโลเมตร ชลบุรี 90 กิโลเมตร กทม 199 กิโลเมตร สนใจสอบถามเพิ่มเติมนัดดูสถานที่จริง ต่อรองราคาได้ครับ สวัสดีครับผม